ครับผมสวัสดีเนาะครับขวัญฟ้าก็ได้มาตามแนวทางเนาะครับของปู่45เนาะครับ สูตรใหม่นะครับ แกะกล่องนะครับไปรับชมรับฟังนำกันเลยครับ
เอาซะ
สูตรยังปูครับผมนี่
สูตรลับดับฝันเจ้ามือ
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
แม่นบ่ แม่หมูกับผมบ่เสียงดังว่าหั่น
การนมัสการครับ
ดัง
เออเอาเอา
มีหยังประหัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เรามาคำนวณตัวเลขเนาะ
พามารับชมโค้งสุดท้ายครับ
ค่ะ
ครับผม
ผมของอาจารย์ก่อนเศรษฐีเลยครับพี่น้อง
ห้ามสับสนนะ
เจ้าค่ะปู่
คือว่าแต่แต่ละสูตรอันนี้สูตรลับดับฝันเจ้ามือ
ครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
สูตรลับดับฝันเจ้ามือ
ปูว่าเป็นสูตรลับ
อันนี้เอาสามตัวไปเลย
ครับท่านผู้ชมสูตร
เป็นบ่ปู
เอาสามตัวบนไปเลย
ลับพี่น้อง ครับน้องบอยนะ
ค่ะปู่
อ่า
ครับก็ไปรับชมรับฟังกันครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าขันสับสนขันเฮาสับสนอ่ะคือยังข่อยเนี่ยขันเรียนโรงเรียนวัดบ่
ครับ
ปูสอนห้าบวกห้าเป็นสิบข่อยเรียนไปเรียนโรงเรียนธรรมดาแปดบวกสองก็ยังได้สิบอยู่
สาม สามบวกเจ็ดปูเดี๋ยวสิบบ่
ค่ะ
เออครูพยิ่งมาสี่บวกหกได้สิบข่อยบ่
ค่ะ
ครับ
เสือหัวมันแล้วกลับไปเรียนโรงเรียนวัดพุ่นแล้ว
ห้าบวกห้าก็ได้สิบคือกันค่ะปู่
เออ มันแปลกอยู่เด้
แม่นอยู่ค่ะ
เออแปดบวกสองก็ยังได้สิบตัวเท่าเฮาแหม
แม่นค่ะเก้าบวกหนึ่งก็ได้สิบอีกค่ะปู่
โอ้ เมียน เลยกลับ
แต่ได้สิบเนาะค่ะปู่
เอออันนี้เขาเรียกว่าวันที่หนึ่งเนาะ
ปูเอาบ่ดีบ่ปูเอาชุดเนี่ยปูสรุปเนี่ย
เว้ยสรุปยังไงมันก็ไปติดแตะเลขกันเลขอันอยู่หัน
อันนี้เป็นสูตรได้ก่อนครับปู
เออเดี๋ยวสิสรุปให้
ปู
ครับ
อันนี้สูตรลับดับฝันเจ้ามือ
สูตรสูตรลับ สูตรลับดับฝัน
สูตร
เออสูตร
โอ
ผักแท้
ลับดับฝันเจ้ามือ
้ค่ะ
ผักเดี๋ยวปูดับฟันกับมือครับผมเนาะ
เจ้ามือเข้ามาดูระวังเด้อ นี่ไม่ได้ให้เลขแน่นี่
ค่ะ
เรียนเลขห้าบวกห้าเป็นสิบเนาะ
อืม
ครับปู
อ่า แต่ว่าโรงเรียนอื่นเขาก็สอนแปดบวกสองก็ได้สิบคือกันจักสิเสือโรงเรียนใดอ่ามันก็ธรรมดาเรียนตัวเลข
คณิตคิดในใจเนาะค่ะ
สองห้าแมนหกห้าสูตรมีอยู่ว่าสามตัวเด้อพี่น้อง
ครับ
สูตรลับดับฝันเจ้ามือ งวดงวดที่แล้วเลขออกยังฮะออกหาเก้าสี่
สูตรลับดับฝันเจ้ามือ
ค่ะ
ครับ
หาแปดสาม
ค่ะ
ครับ
ห้าแปดสามเดี๋ยวเดี๋ยว
ดับ ดับฝันเจ้ามือครับผมเนาะ
สะสะ หกตัวกันสาม
ครับปู
สาม
สามสามหนึ่ง
หนึ่ง
เปียกก็ดับฝันเจ้ามือปู
นะ ก็ดับฝันเจ้ามือตัวเจ้ามือรับกินกับเจ้ามือก็หงายเงือบแล้วเนาะ
เจ้ามือคุณหลายเด้อ
ตั้งแต่เขียนเล่นๆแปดสามกันยังออกเนาะ
แม่นบ่ตา
ว้า
เดี๋ยวคักแถว
นี่สาม
คือจะคักแท้
อันนี้สามสามหนึ่งห้าแปดสามเนาะห้า
ประหัดจะจะตั้งใจคักไร
แปดสาม
ครับ
สามสามหนึ่งห้าแปดสามครับ
ข้างล่างสี่สองเนาะ
ครับปู
สูตรมีอยู่ว่าอย่างนี้ปึ๊บอ่า
เบิ่งสูตรไปนำท่าน
เอา
สิบสองสามสามสิบหก
ผู้ชมครับ
สามสามสี่
เอา
ครับ
เฮาบ่เอา
บอกคุณปู
อืม เฮาก็มาตั้งเลยห้า
สูตรดับฝันเจ้ามือที่ปู่
เออดับฟันเจ้ามือหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามหาจะคู่ว่าบานนี่ชุดดับฝันเจ้ามือชุดไหน
ครับ
ค่ะ
อ่าสองชุดข้างนอกนี่สองชุดข้างนอกนี่ไม่ต้องนี่โลด ชุดเนี่ย ชุดเดียวเต็งโต๊ดบนอย่างเดียว
ชุดเดียว โอ้
ห้ามซื้อล่างบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
หก
อืม
อ่า
หกเก้าสองจ้ะปู
แมน
เก้าสอง
เนี่ยหกประตูเลยหก เก้าสองตัวตัวสิออกดินี่
ตัวสีออกได้ป่ะปู
หกสองเก้า
เก้า
กลับไปกลับมานะปู
เออแล้วก็ แล้วก็
เก้าสองหก
เก้า
บ่แม่น
เอา
สองเก้าหก
กลับไปกลับมาคือเก่าครับผม
ก็หกประตูนั่นล่ะเออ
แม่นครับผมกลับไป
ค่ะ
เนี่ย
กลับมาครับผม
เนี่ย เลขดับฝันเจ้ามือ
ครับ
ซื้อง่ายขายคล่องบ่แม่นเจ็ดสอง
ปูค่ะ
อ่า
ถ้าเซลมาทั้งผีบ่ได้บ่ค่ะ
บ่
ห้าเก้าสามนี่ค่ะ
มันมัน มันเป็นสูตรแบบนี้ เป็นสูตร
โอ้สูตรตรง
ครับ
สูตรตรง สูตรจั่งซี้
ค่ะ
อ๋อ
สองขอบนั่นเป็นเลขประกอบซื่อๆสองตัว
โอ้ค่ะ
สูตรลับเนาะปูเนาะ
สองสองขอบ หรือว่าคันผู้ใดมักชุดนี้ก็ลองเบิ่ง
เอาชุดทั้งหน้าดิปู
บ่ก็แล้ว
คือสูตรสูตร
แล้วแต่มักแต่ว่าปกติเคยออกชุดนี้สามตัวบน
โอ
ออ้กชุดนี้
ครับ
ออกชุดนี้ แต่ว่าเคยออกนี่เขาสิสลับตำแหน่งอยู่จั่งซี้สองเก้าหกเนี่ย มานี่ก็หกสองเก้ามันสลับตำแหน่งอยู่แค่นี้ที่เขียนให้
อ๋อ
อืม
สองเก้าเก้าหกสอง
แล้วก็หกเก้าสองตัวตรง เนี่ย
หกประตูเนาะปูเนาะ
ตัวนี้มาอ่าสำหรับตำแหน่งสำหรับตำแหน่งที่ออกดูคือตำแหน่งนี้
ครับ
อืมค่ะ
ตำแหน่งที่เขาออก
อืม
อันนี้คือสูตรลับดับฝันเจ้ามืองวด
ดับฟันเจ้ามือ
รัฐบาลเด้อพี่น้องสนับสนุนกินแบ่งรัฐบาลอ่าตัวเลขคำนวณซื่อๆเด้อ
ครับผม ครับปู
เออเขียนเล่นๆไปจั่งซั้นล่ะเออเออธรรมชาติธรรมชาติสำหรับไผบ่ทันมีแนวทางมาแนมมามองได้
ครับ
ก็บ่บ่บ่ได้ออกมาหลายงวดเนาะก็คันสิเฮ็ดให้เบิ่งย้อนหลังก็
ครับปู
ครับปูล่างครับผมปู
เสียเสียดายสูตร
ล่างล่างล่าง
เอาล่างบ่
ครับผม
ล่างครับ
บ่รู้ครับผม
ข้างล่าง ข้างล่างเอาสูตรหยังล่ะ
เราจะปูแล้วเนาะสุดปูไหม
สูตร ข้างล่าง <laughs> ข้างล่างมีอยู่สามสูตร เออ ข้างล่างมี
เอาเอาตัวเจ๋งๆเลยค่ะปู
ล่าง
พหัสคือเว้ากวนแต่วะ
ข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่างสามสูตรเนาะ
ค่ะ
ครับปู
อ่า เป็นเลขคำนวณเด้อเลขกำลังวันบ่แม่นบอกหวยบอกเบอร์เด้อพี่น้องเป็นตัวเลข
ครับ
เรียนมาจากครูสองบวกสองเป็นสี่อืม เรียนมาจากครู
ค่ะ
ชุดรับดับฝันเจ้ามือครับผมเนาะ
อ่า
สี่บวกสี่เป็นแปดค่ะ
หกบวกหนึ่ง
ได้เจ็ดค่ะ
หกบวกหนึ่งได้เจ็ด
ค่ะ
หกบวกสองได้แปด
แม่นค่ะ
บาดนี้แปดคูณหนึ่งก็ยังได้แปดโรงเรียนนี่ขี้ตัวเฮาเดิ ปานนั้นว่าคูณได้หลายกว่าเนาะ
โอ้ ค่ะ
เอ้ยบ่เชื่อหัวมันแหล้ว เอาสูตรใดล่ะฮะเอาสูตรง่ายๆเนาะ
ครับ
สูตรง่ายๆข้างล่าง
เอาสูตรใดก็ได้ที่มันถูกค่ะ
สูตรข้างล่างง่ายๆ
ค่ะ
ง่าย ๆเลย เอาสามสามหนึ่งห้าแปด
แปดสาม
สาม สี่สองอืม
ครับ อืม
สี่สองก็สูตรง่ายๆเลขเลขล่างนี่
ค่ะ
ครับ
อ่า เลขล่างนี่ก็สาม สุดสามบวกสามนี่ก็ได้หกเจ็ดแปดเนาะ
ครับ
สามบวกสามนี่เนี่ยเอามาสามบวกสามคงที่เท่ากับหกเจ็ดแปด
เป็นแปด
สูตรล่างครับท่านผู้ชม
อ่าบัตรที่นี่อ่าล่างของอาจารย์แปดบวกห้าได้สามสี่ห้าสี่บวกสองสองสามสี่เอ้าคือที่ส้นกันวะสองสามสี่สูตรล่างอาจารย์ตีนี่สองสามสี่สองสามสี่สี่ดับแปดดับ เอ้ามันก็มาเข้าหกสองเจ็ดสองคือเก่าบ่เอาสูตรนี่
อันนี้ปู
เอา
มันมันเลขมันดัง
เจ็ดสองดังที่ปู
เออเนี่ยมันก็หกสองเจ็ดสองคือเก่าแหม้
โอ
ครับ
เอาง่ายๆโลดเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวเอาเอาเลขที่อาจารย์สรุปมาแล้ว
แมนครับปู
อ่าสรุปเลยครับผมชุดสรุปเลย
โลด สรุปมาแล้ว ชุดสรุปโลดล่าง
เพราะว่าสูตรนี้ตรงกับเลขดังตัดไปเลย
มันตัดไปเลยตัดไปเลยมัน
ตัดไปเลยเจ็ดสองหกสองโอ้
ไปไปส้นหกสองเจ็ดสองนี่เก้าสูตรพุ่นน่ะเฮ็ดไปยังไงก็มาลงแต่ตัวเดียว
ครับ ครับ อืม
เออเขียนเรียนก็ไปลงเจ็ดสอง
อ่าตัดเบเอาเลยนะปูอ่าครับผม
ตัดบ่เอาเพราะว่าเดี๋ยวเขาเจ้าสิว่าเอา
ครับปู
เอาเอาเอาตัวที่อาจารย์เฮ็ดไว้แล้วนี่เก้าสามเนี่ย
ครับ
อืม
เนี่ยแขนแขนลวดเนี่ยแขนแขนเลยเก้า
เขียนเขียน
ลางลางเก้าสามครับผม
สามแล้วก็ อืม ข้างล่างนี่นี่ แล้วก็ศูนย์เจ็ด
เจ็ด
เนี่ย
นี่ครับผม
สุดยอดนี่ไม่ต้องห่วง แล้วก็เก้าสามศูนย์เจ็ดเอ๊ะที่สิเป็นไปได้เมื่อกี้คือส้นข้างบน คือเป็นส้นข้างบนตัวนี้เนาะเอาก็เอาศูนย์กับสามพอทำนี้ละแขน
ครับ
อิหยังอิหยังปูศูนย์กับสามน่ะ
แขนรวด
ศูนย์สามคือหยังจับ
อีกคู่หนึ่งว่าปู
อ๋อมันก็อยู่ในสี่เหลี่ยมมันแคบเนาะ
อ่า
โอ้
อ๋อ
ก็ต้องเขียนจังซี่
โอ้ ศูนย์สาม
เออ
หลักกลับบ่ค่ะ ล่างนี่
อ่า ที่อาจารย์เขียนคือตัวตรงอ่าหกหกสองเก้านี่อยู่ตำแหน่ง
ปู ครับ อืม
เน้นที่หกสองเก้าเนาะค่ะ
เออ
เอาปู
สูตรสูตรก็ตามนี่กันไผจำได้นี่ก็เอาสามมาแล้วก็นับไปหนึ่งแต้มแล้วมาเริ่ม
ครับ
มาเริ่ม เริ่มนับไปจังซี่เลยก็ล็อกกลาง
โอ้
แต่ว่าคันไผอันนี้ชอบจังซี่ก็แต่ว่าบ่ค่อยมาดอก
แล้ว
มันสิมาแต่ตกกลาง
ครับ
สาม
แล้วล่างมีตัวเน้นให้บ่ค่ะ
เก้าสามยี่สิบเจ็ดแม่นบ่มัน
ค่ะ
ครับ
ออกเก้าสามดิมันสิออกหยัง
อ่าเก้า
โอ้เอา
เจ็ดสอง เอ้าเรียน
ค่ะ
อ๋อครับผมนี่ครับผม
มาเนาะ
ค่ะ
ลางวงกลม
ครับผม
เออเนี่ยก็จะดูว่าสูตรดับฝันเจ้ามือบ่เนาะ
ฝันเจ้ามือครับผมเนาะ
แต่ว่าเราบ่ได้ซื้อนำเจ้ามือเดะเราซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ตามนี้ครับผมเด้อ
อ่าครับ
ค่ะปู
แคปหน้าจอครับผมนี่ครับผม
ซื้อใบหนึ่งใบหนึ่งหาได้ก็รวยแล้ว หาได้สักใบหนึ่ง
ร้อยแรกลังครับผมเนาะ
เอา ผู้ใดผู้ใดชอบเด้อพี่น้องเด้อคันไผชอบสองเจ็ดนี่ซื้อเก้าสามเพราะหยังเก้าสามยี่สิบเจ็ด
ค่ะปู
ครับผม
อ่า
อืม
เอานี่ครับผมเนาะ
เนี่ย
ค่ะ
มันง่ายๆนี่สามตัวตรงๆเลยพี่น้องนี่นี่นี่เขียนให้แล้ว
ตามนี้ครับผม
เอาครับ ท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอเนาะครับ แนวทางของปู่45เนาะครับ สูตรนะครับ ดับฝันเจ้ามือเนาะครับ ปู่เพิ่นว่า
ถ้าเรื่องสิ่ง
เอาแคปหน้าจอนะครับเนาะแนวทางของปู่45หรือว่าโค้งสุดท้ายนะครับ งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2565 นะครับสามตัวบนนะครับ ปูเน้น6 9 2 6 2 9 2 9 6 นะครับ ปูบอกให้หกประตูจัดเอาครับบนนะครับล่างนะครับ ปูจับคู่ไปสามคู่ครับ สูตรก็ตามนี้เนาะครับ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนะครับได้ชมคลิปเต็มๆก็คงสิรู้เนาะครับล่างจับคู่ไปที่ 93 07 03 วงกลมไปที่ 93 นะครับเนาะอืมเอาแคปหน้าจออีกรอบนะครับ พิจารณาเอาเนาะครับเนาะอืมคลิปนี้ควรฟ้ากะสวัสดีครับ ถ้าผู้ใดเข้ามาแล้วเนาะครับอย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ขวัญฟ้าพาโชคในเด้อครับ เด้อนะครับ เป็นกำลังแรงใจเนาะครับแต่หาตัวเลขแนวทางมาให้พี่น้องพิจารณาเนาะครับ เป็นแนวทางอีกช่องทางหนึ่งเนาะครับ คลิปนี้ขวัญฟ้าก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ